สวัสดีค่ะทุกคนกินข้าวกับใหม่วันนี้เมนูยำวุ้นเส้นนะคะยำวุ้นเส้นใส่ไก่สับใส่ไส้กรอกใส่ปูอัดนะคะ มากินด้วยกันค่ะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นเมนูแบบแก้หุ่งแก้แห้งนิดนึง เมื่อคืนสงกรานต์ก็คือออกไปเลาะแบบจัดหนักจัดเต็ม มาค่ะทุกคนมากินด้วยกัน แซ่บ แต่ไม่เผ็ดเลย หน้าสดอีกแล้ว บักนาวเบิดมันบ่ค่อยเปรี้ยว มาค่ะทุกคน แซ่บ กะว่าทำรสจัดๆกิน ก็เลยใส่น้ำตาลไปหลาย หวาน บักนาวเบิด สงกรานต์อยู่ที่อื่นเป็นยังไงกันบ้างคะ อยู่สมุยปีนี้ครึกครื้นนะ นักท่องเที่ยวเยอะมาก เศรษฐกิจเริ่มจะขับเคลื่อนได้ดี มีใครยังกลัวโควิดอยู่ไหม สมัยนี้เนาะ มันบ่ต้องไปย้านอิหยังกับมันเยอะหรอก เป็นก็รักษาที่บ้าน เห็นมีคนยังดราม่าใน TikTok อะ คอมเมนต์ของคลิปใครก็ไม่รู้นะ อันนี้ใส่เสื้อผ้านะคะ ไม่ได้แก้ผ้านะ เดี๋ยวบางคนมาเห็นหาว่าแก้เสื้อผ้า แต่ว่ามันเห็นแต่หัวไหล่ไง ไปคอมเมนต์ใน TikTok ว่าแบบ ทีมนั่งรอดูจำนวนผู้ติดเชื้อหลังสงกรานต์ นี่ก็จะ เขายังไม่ move on กันอีกเหรอ ขัดปากเจ้าของแล้ว มีใครเป็นบ้างไหม ฉันก็กินอย่างแบบ ชอบกัดปากตัวเอง ขอคอมเมนต์ ไม่เคยนะจ๊ะ จะไปนั่งแพนิคอยู่กับยอดผู้ติดเชื้อแต่ละมือมันไม่ได้แล้วนะ แล้วตอนนี้คนที่ติดเชื้อ ไม่ต้องไปรักษาที่โรงพยาบาลแล้วใช่ไหมบุคลากรก็ไม่ได้เหนื่อยเหมือนเมื่อก่อนแล้วนะ บุคลากรทางการแพทย์ เป็นก็ให้ไปเหมือนแบบว่าไปอนามัยไม่ได้ให้ยาอะไรด้วยนะ พี่สาวเป็นเพิ่งหาย ไม่รู้เชื้ออะไร แล้วเป็นตั้ง9 วันเชื้อแบบเชื้อไม่ลดเลยอ่ะ เขาให้กักตัว10 วัน วันที่8ตรวจโควิดยังมีเชื้อเข้มอยู่ วันที่10หาย แล้วไปอนามัยไม่ให้อะไรด้วย ให้ยาพารามามั้ง อันนี้ก็บ่ให้เด้อันยังก็ ฝ่าทลายโจรอะ แล้วก็ไปเขามีประกันใช่ไหมเขาก็จะไปเอาใบรับรองแพทย์อยู่โรงพยาบาลเป็นโรงพยาบาลเอกชนนะใบรับรองแพทย์ 3,500 ยาก็ซื้อกินเอง สมัยนี้มันติดได้มันก็หายได้นะ หรือถ้าใครที่มีโรคประจำตัวหนักจริงๆอ่ะนั่นก็อยู่บ้านเถอะ เพราะว่าสมัยนี้อยู่บ้านเฉยๆก็ติดนะ ไม่จำเป็นต้องออกไปข้างนอก ที่ที่คนเยอะๆอะไรเงี้ย พี่สาวเป็นใหม่ก็เป็นคนส่งข้าวส่งน้ำนะ ก็บ่ติด เอาของน้ำไปส่ง อยู่แบบห่างกัน บ่เยอะ อิ่มแล้วไหม แตง อิ่มไวเพราะว่า เมื่อกี้กินข้าวไป <laughs> รองท้อง นึกว่ามันจะเผ็ดไง ต้นหอมบ่มักกิน แต่ใส่ เพราะว่าไม่มีขึ้นฉ่าย ปกติจะมากินเป็นขึ้นฉ่าย หอม ไม่ได้เที่ยวมาหลายปีมากแล้วเนาะ เที่ยวกลางคืนอะ แล้วพอออกเมื่อคืนก็รู้สึกแบบแปลกๆเนาะ มันลืมบรรยากาศนี้ไปแล้วอะ หายไปโดนหลายก็ได้ กะว่าไปถ่ายบรรยากาศตรงที่เขาเล่นน้ำกันเยอะๆ ในซอยหาดเฉวงอะ แต่ไปไม่ถึง เมาก่อน ไปเมาอยู่อันเนี้ย อยู่ซอยกินแมงโก้ ไปบ่ฮอดโซโลบาร์ซ้ำ เห็นว่าคนเยอะมาก เห็นเขาถ่ายรูปลงกันอะ คนเยอะมาก ฝรั่งก็มีแต่แบบวัยรุ่นอ้อๆ หลาย หล่อๆ ผู้บ่าว น่าจะเด็กน้อย วันที่ 16 มันมีฟูลมูนอยู่ไอ้นี่ต่อไง อยู่เกาะพะงัน เขาก็จะมาเที่ยวกันเยอะ ดีใจนะที่เห็นแบบมีนักท่องเที่ยวเยอะอย่างเงี้ย ทุกคนก็จะมีรายได้ พ่อค้าแม่ขายก็สิพอขายของได้นำ เอาไป ตื่นมาแห้งก็จัดน้ำส้มปั่นสักแก้วนึง <laughs> เอาละค่ะทุกคน ถ้าคลิปนี้ใครชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องกินข้าวกับใหม่ด้วยนะคะ วันนี้ขอตัวลาไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย ถ้าใครชอบก็ หรือว่าใครอยากให้ทำคลิปอะไรก็คอมเมนต์มาได้นะคะ ไปก่อนนะ